ครับบุรีรัมย์โคราช
ต้องบริหาร ดีๆนะครับชกกันห้ายกครับ บริหาร cardio บริหารร่างกายบริหารเรี่ยวแรงบริหารอาวุธครับ สู้กันยาวๆ
โอ้โหแห่รอยสักแกนี่ สวยงามเชียวบรูโน่ครับ
เต็มแผ่นหลังเลยครับ อย่าไปเผลอมองนะครับเนตรพยัคฆ์
<laughs> แล้วก็อย่าเผลอไปสบตาเนตรพยัคฆ์เข้าละครับบรูโน่
เดี๋ยวจะงงครับ
<laughs> อ่ะยังค่อยๆคลำจังหวะทักทายกันอยู่ครับโคราชกับบุรีรัมย์ก็ไม่ไกลกันล่ะครับ
ยังเล็งกันอยู่ครับ ซ้ายวืดไปครับเนตรพยัคฆ์อ้าวเจอแข้งซ้ายบรูโน่
โอ้โหแม่หน้าก็มีหลังก็มีครับบรูโน่ครับโอ้ เป็นคนที่นิยมชมชอบศิลปะบนเรือนร่างครับ
หวดเข้าไปที่พับนอกครับ ยังค่อนข้างระมัดระวังตัวกันครับยกแรก
โอ้โห แล้วที่ชายโครงแกนี่สักสวยเลยครับ อนิจจังทุกขังอนัตตาครับ <laughs> แหม เป็นคนที่ ใช้ชีวิตแหมอยู่ในกรอบของพระพุทธศาสนาเลยครับ
เนตรพยัคฆ์อ่านแล้วก็อย่าไปสาธุนะครับต้องระวังครับยกขาดไว้ก่อน
เออ เผลอยกมือสาธุนี่โดนแข้งหวดเอาได้ครับ
รอจังหวะชิงจังหวะกันนะครับคู่นี้ ยังระมัดระวังตัวกันอยู่ครับ ก็แหมอย่างว่าครับ ขี่ม้าชมเมืองชักม้าเรียบค่ายไปก่อน
ก็อย่างว่าครับมวยไทยห้ายกบางครั้ง
โอ้โห
แหมการดูครับว่าคู่ต่อสู้จะมาไม้ไหนดูจังหวะครับอ่าโดนเกี่ยวล้มก็ยังยิ้มให้ครับเนตรพยัคฆ์ เอาเตะขวาเตะซ้ายครับบรูโน่หลุดไปครับ ยังขยับขยับอยู่ครับเนตรพยัคฆ์ค่อยๆย่องเข้าไปแล้วหวดขวาแล้วก็ถอยออกมาครับ อืมก็ศักดิ์ศรีครับระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์ครับ
ขยับเดินเร็วนะครับบรูโน่ครับถีบเข้าไป
สับซ้ายครับเนตรพยัคฆ์
อย่าขยับหลอกล่อมีโยกมีคลึงครับบรูโน่ เนตรพยัคฆ์ก็ระวังตัวเต็มที่เลยครับ อาจารย์บุลเลอร์ก็เตือนไปครับชกชกชก
โอ้
เริ่มจะออกอาวุธเยอะเลยครับเนตรพยัคฆ์ครับ หวดไปที่พับนอก
ก็ ก็ยังหนักไปทางแข้งครับอ่ะวงในเนตรพยัคฆ์ โอ้
โอ้แข็งแรงครับแข็งแรงครับป้ายหน้าของบรูโน่
โอ้ อ่า กระตุกมานิดเดียวเองครับ รัด
สอดแขนไล่แขนครับดูครับวงใน
อืม
ป้ายหน้าไปแล้วครับบรูโน่
ส่วนเนตรพยัคฆ์ก็ล็อกแขนไว้แน่นเลยครับ
ขยับมาโอ้โหเบิ้ลแข้งสวยครับโต้คืนทันทีครับเนตรพยัคฆ์
อืม โอ้ชุดนี้ทำได้ดีครับ อืมหมัดก็ยังไม่ถึงครับบรูโน่
กรรมการก็เตือนครับออกอาวุธกันหน่อยครับก่อนเล็งกันนานครับ
โอ้หมัดขวามาครับ
ป้ายหน้าอีกแล้วป้ายหน้าครับบรูโน่ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับวันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ก็เป็นเมืองมวยทั้งคู่ครับทั้งนครราชสีมาแล้วว่าหรือว่าโคราชกับบุรีรัมย์ครับ เป็นนักเป็นจังหวัดที่มีนักมวยเยอะที่สุดลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับทั้งสองจังหวัดนี้ครับ
คลำทางไปคนละทีสองทีครับ หวดไปอีกครับแหมหวดคืนทันทีเอ้า
โอ้ย จับแล้วบวกสวนจังหวะนี้ทำดีครับบรูโน่ครับ
ต้องคือต้องสู้เลยครับ
ถีบไว้ครับ
เหมือนจะเริ่มหาจังหวะทำมากขึ้นเลยครับบรูโน่
ขณะที่เนตรพยัคฆ์นี่ก็ยัง หาจังหวะของตัวเองอยู่ครับสลับกาดไปมาซ้ายขวาครับ
แม่หนักไปทางจ้องตากันเลยครับตอนนี้
<laughs> ใส่จิตวิทยาครับ อ่ะ โดนเทลงไปอีกแล้วครับเนตรพยัคฆ์
อมยิ้มเล็กๆครับ
ก็แหมก็ยังว่ายังไม่ได้เสียหายอะไรมากมายครับ อืม แข้งขวาก็หลุดไปครับบรูโน่
แม่ยืนกันค่อนข้างห่างครับเอาค่อยๆขยับใกล้เข้าไปครับเนตรพยัคฆ์
นี่ครับ สลับกาดอีกแล้วครับอ่ะซ้ายมั่งขวาบ้างครับบรูโน่บอกไม่สนครับ <laughs> โอ้ยหมัดขวา
โอ้โห หมัดน่ากลัวครับ
แม่ใช้ได้
พิษจูนเข็ม มาแล้วอ้าว จิ้มลำตัว โอ้โหหมัดของบรูโน่ครับ เริ่มจะมีศอกมาแล้วครับอ้าวศอกครับสะบัดคนละที
เอา แม่คนละที โอ้ เริ่มจะเข้าสู่โหมดของสงครามวงในแล้วล่ะครับ อ่ะ
อ้าวโอ้โหลูกนี้เตะสวยครับเตะช้อนแกงเลย
ยิ้มเขินไปเลยครับบรูโน่ หวด อืม ก็ยังเป็นลักษณะการหวดที่บริเวณแข้งอยู่ครับ อ่ะเตะพับในครับพับนอกอ่ะ
แม่ ดูเหมือนว่าจะเริ่มโจมตีด้านล่างนะครับ เนตรพยัคฆ์
นี่ครับบรูโน่ก็คืนครับ เตะพับนอกไปเหมือนกันครับอ่ะ
อ่ะต้องดูครับฐานล่างใครจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากันโอ้โหตีต่ำไปนิดนึง
โอ้ย จะตีหน้าขาครับแต่มันไม่โดนหน้าขามันไปโดนตรงกลางอะครับ โอ้ยเนตรพยัคฆ์ค้อนเลยครับ
ทีมงานก็บอกเตะขาเตะขาครับนั่นแหละครับหวดเข้าไป
รัดตีครับเนตรพยัคฆ์อ่ะ ก็ยัง ตีไม่ถึงกับจ่าแจ้งครับ หวด
เกี่ยวไว้โอ้โหเอาไปหันหลังครับ
อ๋อ ดึงจังหวะกันอยู่ครับ กลายเป็นตัวเล็กครับเดินเข้าหาตัวใหญ่ครับดูครับ
อืมเหมือนว่าจะ ไปกระตุ้มตอน โหดของเนตรพยัคฆ์เข้าให้แล้วครับ
ไม่รู้แกโกรธ
เริ่มจะเดินครับ
อ่ะแหม่จังหวะตีกระจับเมื่อสักครู่หรือเปล่าครับ <laughs> มีน้ำโหขึ้นมาครับเนตรพยัคฆ์ อ่ะยังเดินเข้าไปครับ โอ้มีสับศอก
โอ้พยายามฟันศอก อ่ะเดินเข้าไปครับเนตรพยัคฆ์ครับ สายลำทางจิ้มลำตัว
อ่ะ โอ้ชุดนี้ดีครับเนตรพยัคฆ์ครับ บูโน่ก็ยังแหม่ตัวใหญ่กว่าแต่ยังชกในเชิงรับอะครับ <laughs> หรือว่าจะรอไว้บทยกหน้าครับ
โอ้โหยกนี้เริ่มมีหมัดให้เห็นเลยครับ เนตรพยัคฆ์ เริ่มจะต่อยเยอะต่อยแรงขึ้นเลยครับโดยเฉพาะหมัดขวา หัวล่างครับอ้าวเล่นงานลำตัวครับ
รัดมาตีได้ไหม
โอ้รัดล่างแบบนี้เดินกดดันเลยครับเนตรพยัคฆ์ครับ
อืม อืมอ่ะ รัดล่างจะทุ่มแม่ อาจารย์บุญเลิศรู้ทันครับ
โอ้โหตีหน้ายักษ์เลยครับเนตรพยัคฆ์
บรูโน่ครับต้องต้องมีอาวุธมากกว่านี้ครับ แข้งซ้าย โอ้หวดขวาครับ
ทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดเลยครับเนตรพยัคฆ์ครับ โดนเท่าไหร่นี่เก็บอาการไว้ จิ้มลำตัวไม่โดน
บรูโน่เองก็ยังออกไม่เยอะมากครับยกนี้ครับ
ยังมีศอกครับเอากดมารัดมาไม่ได้เปรียบครับแยกออกมา
บีบแข้งซ้ายครับโอ้ตัดลำตัวครับเนตรพยัคฆ์ตี อ่ะหาจังหวะอยู่ครับบรูโน่ค่อยๆ หวดล่างครับโอ้ย
โอ้ยังไงครับยังไงครับมีอาการแล้ว
อ้าว ยางแตกหรือเปล่าครับไปเจาะบานพับนอกเข้าไปครับ
โอ้โห ไปเลยครับเรียบร้อยเลยครับ
จังหวะพอดีครับมันจี๊ดครับ
โอ้ตัวเองก็เซ็งเลยครับเนตรพยัคฆ์ครับเผลอนิดเดียวครับเรียบร้อยเลยครับจบเลย
จังหวะจะทิ้งน้ำหนักที่ขาซ้ายครับ
มันเลยครับอ่ะดูอีกครั้งครับ
นี่ครับ จังหวะจะทิ้งน้ำหนักตัวลงมาครับ
โอ้อาการออกอย่างนี้เตะมันเลยครับบรูโน่
โอ้ โห ย้ำๆเข้าไปตรงนั้นแหละครับ
นี่ครับโอ้โหมันเสียศูนย์ไปหมดเลยครับ แล้วก็บรูโน่นี่ก็ย้ำไปที่เดิม